หน้าตาแบบผมมันทำไม
กันน่า ออกมาทำอะไร
อะไรเนี่ยพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นไปศาลเจ้าแม่ ทำไมยังไม่นอน
กำลังจะไปนอนแล้วครับ
ไป อะไร
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าผมจะได้แต่งงานกับพี่ ได้อยู่กับพี่ซานแบบเนี้ย
เมื่อก่อนเนี่ย ถ้ามีคนมาบอกว่าเนื้อคู่พี่หน้าตาแบบเนี้ย พี่คงไล่เตะแล้ว แต่อาเต่าอีเคยบอกพี่นะ พี่ก็เตะอีไปแล้วด้วย
ทำไม หน้าตาแบบผมมันทำไม
กันน่า
เฮ้ย ไม่เอาทำอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้พี่พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะ
มันยังไม่ดึกเลยยังมีเวลาเนอะ
ไม่เอาแล้วไปนอนแล้ว
วี นอนก็นอน วีนอนเฉยๆก็ได้